ำตาริน คิดมาน้ำตารินสุทวินห่วงบ้านกา ห่วงพ่อแม่ทนเพราะความจนห่างกันจะได้แม่จ้าลูกไกลลูกร้องไห้เกือบลุกไม่ลา หลับตาก็ไม่ลงเต็มที่ตี 3-4นั่งดูแสงไฟพ่อแม่อยู่บ้าน
ครับใส่บาตร ใส่บาตร ทำพิธีสิริมงคลให้กับร้าน น้องสาวเขา <laughs> น้องสาว ต่างพ่อต่างแม่เป็นพ่อน้าพูดง่ายๆเป็นลูกสาวของพ่อน้า ก็ หาขาย ทุกอย่าง เมื่อคืนนี้ก็ ทำพิธี สวด สิริมงคลเรียบร้อยแล้ว นั่งสมาธิ เกือบชั่วโมง เริ่มตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่มพอดีเลย ทำพิธีเสร็จเช้ามาก็ใส่บาตร
ปรารถนาให้สองเจ้า
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็จะมี โต๊ะจีน เล็กๆน้อยๆ
ปากท้องอดเปรี้ยวอดหวานทรมานหาเงิน แม่จ้าอดอยากจะขายควายนะกลัวคนรวยเขาฆ่า และเนื้อเทือหนังมันเป็นเพื่อนยากคนที่หูจากยามันไม่กินชีวิตหูยังไม่สิ้นอย่าแลกข้าวกินด้วยชีวิตควายความสวยนี่เพราะผลมันแรงถ้าใจเอาแห้งหนีไปแลกเงินเพิ่นทุกหลายเหลือเกินแต่คิดหัวเจ้า สมเท่าผู้อยู่เฮือนเมฆไหลเรือนี่ห้อยห้ามพื้นแผ่นสิกลับดินแดนอีสานกวง
ก็นั่งพัก ครับ ตอนนี้เพื่อนๆ FC พี่น้อง เพื่อนๆของพ่อชาลี กำลังชม คลิปวิดีโอของพ่อชาลี ในงาน สิริมงคลให้กับร้าน เหรียญทองพาณิชย์ ที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญ ข้างๆกับ ร้านต้นจิกอาหารตามสั่งของพ่อชาลี เป็นร้านของน้องสาวเขา เป็นลูกของพ่อเลี้ยงพ่อชาลีนี่แหละ <laughs> เป็นลูกสาวของพ่อเลี้ยงทำมาหากินด้วยกัน ตั้งแต่อยู่กรุงเทพโน้นเมื่อ20 กว่าปีผ่านมา20 กว่าปีผ่านมา ก็ทำมาค้าขายอยู่กรุงเทพนี่มีกิจการ มีพออยู่พอกิน ก็เลยมาขยับขยายอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยคุณชายคนนี้คือพ่อบ้าน ของน้องสาวเขา อันนี้คือ ทำพิธี ใส่บาตร เพื่อให้มี สิริมงคลแก่ร้านให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
บัวค่อยมา มา ยาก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  มันได้ขี่มอเตอร์ไซค์
นี่ก็ เพื่อนๆชาวบ้านกำลังมา ทยอยมา เวลา 7 นาฬิกา ทำพิธี
หลานว่าแม่แม่หนูเห็นตาสั้น เห็นในเฟซปุ่นนะ
ครับขณะนี้เพื่อนๆสาย FC และ เพื่อนๆทางเฟซทางไลน์ของพ่อชาลีกำลังชมติดตาม ทำพิธี ใส่บาตรพูดภาษาชาวบ้านนะฮะก็ว่าใส่บาตรจังหันตอนเช้าทำพิธีมงคลให้กับร้าน เนื่องในวันตรุษจีน เพราะว่า พ่อบ้านของน้องสาวนี้ แกอยู่ทางชลบุรีเป็นคนภาคกลาง ก็ต้องทำ ตามบรรพบุรุษที่ทำมา มาอยู่บ้านแม่บ้านอยู่อำนาจเจริญก็ต้องทำตาม พิธีวันตรุษจีน ของร้าน
จักเอากันลูกหลานผู้ใดเลย ลงอะไรใหญ่ โอ้ยอีหลานพวกหาอยู่
ครับ อันนี้คือ ร้าน ของน้องสาว กำลังทำพิธีใส่บาตรยามเช้า ครับ นี่คืออยู่กม.ที่9ครับกม.ที่9บ้านกุงชัยกม.ที่1ก็แยกลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ ครับ ก็ มาถึง อำเภอลืออำนาจ เส้นทางลืออำนาจอำเภอพนา อยู่ตรงกิโลเมตรที่9พอดีตรงเนิน ระหว่างบ้านกุงชัย ร้านเหรียญทองพาณิชย์ ครับ ครับ นี่คือเป็นการ ทำ อาหารถวายพระ อันนี้คือ บริเวณร้าน บริเวณร้านของเหรียญทองพาณิชย์ อันนี้เพื่อนๆญาติๆกำลังมา อันนี้คือ บรรยากาศของ น้องสาวเขา ทำพิธีต้อนรับ เพื่อนๆที่จะมา หรืออีกแบบมันก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่ อสม.หมู่บ้านทำพิธี ป้องกันโรคโควิดอสม.ครับ อันนี้คือ เจ้าหน้าที่ ของบ้านเมืองหน่วยงาน พร้อมเพรียงกันทำพิธี ป้องกันโรคโควิด ของหน่วยงานของเรา ครับ นี่คือบริเวณร้าน กิโลเมตรที่9จากลืออำนาจมา ร้านของน้องสาวเขา ขายของเบ็ดเตล็ด ทุกอย่าง
พุทโธถือเป็นที่หนึ่ง สองสามถึงธรรมังสังฆังตั้งใจ
หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็ ใหญ่เป็นที่หนึ่งของ อำเภอลืออำนาจก็ว่าได้ครับมีทุกอย่าง มีทุกอย่าง ครับ นี่ตรงหน้าประตูทางเข้าถนนนี่อีก ปีกว่าก็ทำถนน4 เลนและทางเส้นนี้ อันนี้นี่คือ บ้านไม้ที่ทำไปตาม ภูมิปัญญาชาวบ้านของพ่อชาลีเองอยู่ข้างๆของร้านของน้องสาว ครับ นี่ อันนี้ก็คือร้าน หน้าร้านของน้องเขา หน้าร้านของน้องสาว ขายของทุกอย่าง ร้านเหรียญทองพาณิชย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกทั้งปลีกส่งเครื่องใช้ในครัวเรือน ด้วยจานหม้อกะละมัง ถังน้ำเตาเสื่อมุ้งหมอนที่นอนโต๊ะเก้าอี้ หรือเพื่อนๆ จะมาติดต่อ โทร 0818206480 ครับ อันนี้คือบรรยากาศ นี่คือในร้าน ร้านก็จะมีทุกอย่างครับ เพื่อนๆมา จาก ลืออำนาจมาก็แวะชมได้ครับมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่นอน ถ้วยชาม มีรถจักรยาน มีเตามีทุกสิ่งทุกอย่างครับของเบ็ดเตล็ด อันนี้คือร้านของน้องสาวเขาเปิดมา ก็ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว2 ปี ครับ ก็ นี่คือร้านของน้องสาวครับก็ขอให้ ขอจบคลิป ครับ ขอจบคลิปวิดีโอ ขอจบคลิปวิดีโอ นี้ก่อน ก็ขอให้ เพื่อนๆชาว FC และ ทางไลฟ์ แล้วก็ เพจ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อชาลี เนื่องในงานพิธี เสริมสิริมงคลให้แก่ร้าน เนื่องในวันตรุษจีนของน้องสาว ขอให้เพื่อนๆที่รับชมผู้มีพระคุณของพ่อชาลี จงนึกสิ่งไหนขอให้ได้ความสมปรารถนา ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นให้อายุยืนนานครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ